ฮะ กว่า ยี่สิบ ปีแล้วเหรอ อุ๊ย เร็วเนาะ ขอบคุณคนไทยที่ให้เราเชื่อมต่อทุกโมเมนต์ของทุกคนเป็นเวลา ยี่สิบ ปี
ขอบคุณทุกคนที่ไว้วางใจเน็ตบ้านทรู
ขอบคุณที่เชื่อมั่นใน TrueOnline
ขอบคุณที่ให้เราช่วยดูแลค่ะ
BrandAge เผยผลสำรวจคนไทยทั่วประเทศ ยกให้ True Online เป็นสุดยอดแบรนด์ผู้นำที่น่าเชื่อถือที่สุด คว้ารางวัล สองพันยี่สิบห้า Thailand's Most Admired Brand
ขอขอบคุณลูกค้าคนไทยที่โหวตให้ TrueOnline เป็นเน็ตบ้านที่น่าเชื่อถือที่สุดมา สิบสอง ปีซ้อน เราสัญญาว่าจะไม่หยุดพัฒนานวัตกรรมและบริการ เพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ เราพร้อมที่จะเปลี่ยนทุกบ้านให้เป็นสมาร์ทโฮมและเติมเต็มทุกความสุข สร้างความปลอดภัย และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทยครับ
TrueOnline เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งที่เชื่อมต่อทุกความสัมพันธ์ของคนไว้ด้วยกัน